สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภสุคนมื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวก็พี่น้องยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัย บอสบอยแล้วก็ โพสต์เตือนลูกๆในวงแบบนี้พี่น้องแล้วก็บอกว่า ไม่ถึงกับตุยแต่บอกเลยว่าสถานการณ์เศรษฐกิจหน้าเวที ทุกอย่าง ทุกวันนี้ไม่เหมือนเดิมหุ้นตกเด้อเตือนน้องๆระวังการใช้จ่าย อย่าคาดหวัง กับรางวัลหน้าเวทีนะครับพี่น้องแล้วก็เตือน ลูกๆในวงแล้วพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็กดเข้ามาคอมเมนต์รัวๆยายนิวขออนุญาตบอสบอยอ่านคอมเมนต์สู่ฟังพี่น้องท่านนี้ก็ว่า เห็นได้ชัดเจนมากครับทุกวันนี้ว่าซั่นเพราะว่าบ่คือเก่าว่าซั่นพี่น้องจ้ะเศรษฐกิจไม่ดีชาวไร่แย่ กว่าทุกอาชีพค่ะว่าซั่นพี่น้อง ในมุมคนดูหมอลำมาหลายสิบปี ค่าบัตรหมอลำก็แพงขึ้นค่าเครื่องดื่มของกิน ในงานก็แพงขึ้นคิวงานหมอลำก็มีมากขึ้น คิวงานหมอหมอลำมาถี่ขึ้นในพื้นที่ใกล้เคียง จากเคยให้ทิปหมอลำที่รู้จักคนละร้อยต่องานก็ตก ลดลงบางคณะ รู้จักสิบคนเฉพาะทิปก็พันต่องาน เงินเดือนเท่าเดิมค่าครองชีพแพงขึ้นอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดว่าซั่นพี่น้องจ้าบอสบอยแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ ตอบคนนี้พี่น้อง แต่มีคนซื้อบัตรเข้าดู หรือเดินทางมาดูมาชมหน้าเวทีก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับชั่วโมงนี้ว่าซั่น แล้วบอกว่ามีคนซื้อบัตรเข้ามาดูแล้วก็คนมาเบิ่งหน้าเวทีก็สุดยอดแล้วชั่วโมงนี้ว่าซั่นพี่น้องเพราะว่า เศรษฐกิจบ่ดีแล้วก็บอกลูกน้องแล้วว่า อย่าหวังคาดหวังกับอัน ได้เงินทิปหน้าเวทีเด้อให้พากันใช้จ่ายให้รู้จักระมัดระวังพี่น้องจ้าแล้วก็เว้าถูก จ้าอ้ายอนาคตอันใกล้ บริหารค่าตัว เรานะน้องทิปวันไหนได้ก็ถือว่าโชคดีวันไหนไม่ได้ ถือว่าเสมอตัวระวังการใช้จ่ายอยู่ในวงใหญ่มีงานทุกวันยังไงก็รอดครับ แต่มันอาจจะไม่เหมือนเดิมในช่วง สองสามปีก่อนน้องอัน ตุบ ติบเขามาคอมเมนต์บ่อยๆแล้วก็ตอบสู้ๆจ้า แม่นครับอ้ายพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็เขามาคอมเมนต์เพื่อนพ้องในวงการหมอลำก็ เขามาคอมเมนต์เต็มเลยพี่น้องท่านเอกว่าทุกที่เหมือนกันหมดค่ะชาวไร่ชาวนาตอนนี้ก็แย่ ข้าวเหลือเฟือ เหลือเฟือละห้าพันบาทเองค่ะ จากเมื่อก่อนมีประกันราคาข้าวก็ได้ตันละหมื่น แถมรัฐบาลที่แล้วยังช่วยค่าเกี่ยวค่าไถชาวบ้านเลยอยู่ได้แบบสบาย แต่ตอนนี้แย่กันหมดค่ะว่าซั่นพี่น้องโอ้ยจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวนาบ้านเฮาสุผู้สุคนพี่น้องจ๋าก็เป็นจั่งซี้ใช่ค่ะ แค่มีเงินซื้อบัตรเข้าไปดูก็ดีแล้ว อย่าคาดหวังว่าจะได้ทิปหรือมาลัยเยอะ ยิ่งถ้ามีตีกันบ่อยๆ คนอาจจะไม่อยากไปดูเจ้าภาพต่างต่างอาจจะเริ่มงดจ้างหมอลำลงบ้าง ต้องรีบเก็บเงิน พี่น้องจ๋าเศรษฐกิจไม่ดี คนไม่ค่อยมีเงินรายได้น้อย รายจ่ายมากเนาะค่าแรงบ่ขึ้นเด้เนาะพี่น้อง จั่งใดน้อขอให้ผ่านพ้นเศรษฐกิจแบบนี้กันไปได้สุผู้สุคนเด้อพี่น้องจ๋าอยู่แบบระมัดระวังใช่แล้วครับ เศรษฐกิจไม่ดี การใช้จ่ายก็ต้อง save ตัวเองมากขึ้นจริงค่ะบอส ได้รับผลกระทบเกือบทุกอาชีพเลยค่ะส่วนพี่น้องจ๋า